สวัสดีครับก๊อฟจากอมรเจมส์ครับวันนี้เราก็มาสู่ episode สำคัญนะก็เป็นว่าความภูมิใจของ ครอบครัวอมรพงษ์ชัยนะครับจริงๆเรามีสิ่งหนึ่งที่เราเก็บไว้อยู่นะเราเรียกว่าเป็นพลอยขวัญถุงแล้วกันพลอยชุดนี้นะครับก็เป็นพลอยที่เราได้มานะครับ จากประเทศศรีลังกานะเพื่อนตอนนั้นเราไปจัดงาน ที่ BOI Fair นะครับปี 1995 นะ 2538 นะครับ
เมื่อ 30 ปีที่แล้วมีโอกาสได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีในงานตอนนั้นผมเองก็เป็นกรรมการสมาคมอัญมณีและเครื่องประดับทางสมาคมได้จัดซุ้มใหญ่มันเป็นความภูมิใจของเรา สมาคมของเราที่ได้มีโอกาสมาแสดง ในงาน BOI ที่แหลมฉบังครั้งนี้เป็นครั้งแรก
คุณพ่อเนี่ยก็ถูกทางสมาคมเนี่ยให้เอาคนนะครับไปจัดแสดงนะครับว่าวิธีการเจียพลอยนะครับแล้วก็ เอาพวกพลอยก้อนนะครับว่าคนก็คือทุกอย่างเลยใน process ของการทำพลอยเนี่ยนะครับไปไว้ที่งาน BOI Fair นะครับวันงานนะครับเพิ่น ในหลวงรัชกาลที่9นะมาที่งานนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้เป็นคนอธิบายแล้วกันนะครับใช้ว่าเป็นคนพาท่านเดินอธิบายว่า process เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เป็นคนเดินพาท่านเดินอธิบายนะพลอยชุดนี้นะครับเป็นพลอยที่เราโชว์อยู่ที่งานนะครับท่านเนี่ยก็ถือพลอย กองเนี้ยนะครับชุดนี้นะครับเดินดูแล้วก็เดินดูว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ process ในการทำพลอย
พลอยที่ผมได้เก็บเอาไว้ 30 ปีแล้วเนี่ยมันเป็นสิริมงคลกับเรา เราเป็นโรงงาน เจียไนพลอยแล้วก็ Import Export ด้วยมันเป็นสิริมงคลแล้วก็ทำให้กิจการของเราก็ไปด้วยดีพลอยชนิดนี้เนี่ยเป็นพลอยศรีลังกาซึ่งขุ่นเนื้อจะไม่ใสเป็นพลอยธรรมชาติทางเมืองไทยเราเนี่ยมีความสามารถในการหุงพลอยให้มันใสมีสีที่สวยงามเวลาเจียในแล้วก็ luster มันจะสวยงามมาก
ช่วงที่เราพูดถึงเรื่องการเผาพลอยนะเราก็บอกเนี่ยนะครับเป็นการเผาพลอยเนี่ยเราเอาอย่างนี้มาเผาอย่างนี้อย่างนี้นะครับท่านก็แนะนำว่า มันไม่น่าจะเรียกว่าการเผานะ เพราะการเผาคือการทำให้มันไหม้นะครับแต่พลอยเนี่ยนะครับ มันคือเหมือนทำให้มันสุก เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆการหุงข้าวหุงยังไงนะครับให้ข้าวอร่อยหุงยังไงให้ข้าวหอมให้ข้าวสวยนะครับ ให้ข้าวขึ้นหม้อมันเหมือนลักษณะการทำพลอยเลยนะครับให้พลอยสวยนะครับให้มีสีนะครับให้ไม่เข้มเกินไปให้ไม่อ่อนเกินไป ให้มีความใสเราก็เลยใช้คำว่าหุงเนี่ยนะครับต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็พลอยชุดนี้ก็คุณพ่อก็เลยเก็บไว้นะครับก็ถือว่าเป็นพลอยขวัญถุงเลยนะครับเพิ่นท่านสัมผัสและท่านโฮไว้เดินตลอดงานนะเราก็เก็บไว้นะครับแยกเป็นพลอยขวัญถุงนะครับของบริษัทอมรเจมส์เลยก็เอาไว้เหนือเกล้าเลยครับจริงๆคุณพ่อไม่เคยแตะต้องเลยก็คือห้ามยุ่งกับพลอยชิ้นนี้เด็ดขาด
ก็เก็บมา30 ปีแล้วก็เลยคิดว่าเราอายุเยอะแล้วนะไม่รู้ว่าคนรุ่นหลังจะรู้หรือเปล่าเราก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมาเผาแล้วก็เจียระไนแล้วก็เก็บเอาไว้
และนั่นก็คือความภูมิใจนะครับของครอบครัวนะครับหรือบริษัทอมรเจมส์ทั้งบริษัทอมรเจมส์ด้วยนะตอนนั้นก็ทั้งพนักงานเลยก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ท่านมาชมนะก็ถือเป็นความภูมิใจของ เราทุกคนนะครับเอาในชาวอมรเจมส์นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมีประสบการณ์ร่วมนะเดี๋ยวถ้าเกิดใคร อยากจะชมนะก็ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะถ่ายว่าprocess เป็นยังไงนะครับทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ย พลอยสวยยังไงสวยแค่ไหนนะแล้วก็ให้ทุกคนมาชมแต่ ตัวเนี้ยจะไม่ได้เป็นการจำหน่ายนะก็คือจะไม่ได้มีการขายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเก็บเป็นพลอยขวัญถุงที่ทำเสร็จขึ้นมานะครับมาติดตามชมกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ